ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC แล้วก็คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม ครับวันนี้มาพบกับผมหน้าตัวหลุมนะครับ พอดี <laughs> เมื่อกี้ทีมงานที่เขาอยู่ที่ดอยดำนะครับผมเขาโทรมาว่า เขามีเนื้อวัวครับผม วัวเขาตายนะครับ เดี๋ยว จะขึ้นไปครับผมจะขึ้นไปกินเนื้อวัวที่นู่นนะครับก็ไม่ได้ขึ้นไปนานแล้วจะขึ้นไปคุยเรื่องต่อด้วยนะครับไปคุยเรื่องต่อด้วย ปีนี้ไม่รู้เขาได้กี่หลุมนะครับเขา เลี้ยงไว้กี่หลุมไม่รู้นะครับเดี๋ยว ระหว่างทางก็เดี๋ยวให้ถ่ายไปดูเป็นช่วงๆครับผม ทางขึ้นโครงการตามภาพดำริดอยดำนะครับทางเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวเราจะไปกินลาบ กินที่นู่นเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวตอนนี้เย็นแล้วนะครับพอดีเขาเพิ่งโทรบอกด้วยนะครับ ผมประชุมเพิ่งเสร็จครับผม ประชุมเพิ่งเสร็จ ก็ เดี๋ยวขึ้นไปเลยนะครับติดตามครับ ครับผมก็ไปกับน้องชาย2คนครับตอนนี้กำลังรอน้องชายอยู่เขากำลังตามมาข้างหลังนู้นนะครับ ครับผมติดตามครับ
แต่ดังไฟนี่อยู่ น่าเตะพวกนะ
เอาละมาถึงจุดชมวิวดอยดำแล้ว
ใส่เบียร์ผมได้ซื้อเหล้าไหม
เตี๋ยวเล่าแม่
แต่ผมมารอไอ้ผมก็ลืมขึ้นนะ
เฮ้ยเสียของหมด
ถึงไหนเฮ้ยลองไปซื้อปุ่นกินพูดน้อยกัน
ไอ้กินเมินได้นะกะ อยู่เอ็นดึกอ่ะ จุดชมวิวจุดชมวิวเดี๋ยวเราเดินทางต่อไปดอยดำนะครับ เดี๋ยวแวะสักแป๊บหนึ่งพักรถสักแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละฝนก็เข้ามาแล้ว <laughs> เอาเบียร์เมื่อกี้กับผม เบียร์
ขวด
เอ๊ะ
มาสองขวดกินบ้านไอ้ต้อมไปขวดไหนเดี๋ยวนี้เกินไง
โอ้เบย อ้าวเดินทางต่อไปดอยดำครับผมจากจุดชมวิวครับ พระอาทิตย์ยังไม่ตกนะครับ ว้าว ไม่ได้ถ่ายได้บ้างเนี่ย ไอ้ยะ ว่ายังบ่มีที่เปิดไอ้ยะ โอ้มีจุดเดียวเนี่ยเออ โอ้ไปนี่นี่ อัลลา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  โอ้ย ไอ้ยังก็
ฟาน
แฟน
เออก็เลยผมนึกว่าหมามันอย่ามาเต้นกระดงกระดงกระดงนี่
<laughs>
หางขาวกระดกกระดก
แน่แม่ก่อนไอ้ตอนได้ถ่ายสักกำเฮ้ยทำ
ลงนี่ตัวไปพูดตัว
เอ๊ะ
เออ
<laughs> โดดตัวฟังได้แม่กันนะ
มา เต่าจำเนี่ยดิ
ท่านรู้หอยมันอ่ะ นี่รู้
เต้นปลึงกระดึงกระดึงจำเนี่ยว่ะ
<laughs>
ไอ้ชีขี่รถมาตอนนี้ยัง รอแรกอยู่ตรงนี้เนี่ย
ถ้าไอ้มาก่อนนี่ได้เข้ากล้องนี่นะเฮ้ย
เออผมฟังมา
นี่รู้หอยนี่ตัวนี้เนี่ย สองตัวนะ
มาสองตัวนะ
เจอเก้งครับผมเก้งตัวหนึ่งสองตัว แต่ได้น้องเข้ามาก่อนนะครับไม่ได้เข้ากล้อง โอ้อันนี้เป็นใจเด้ออันนี้งัว <laughs> นี่งัว น้ำหาดน้ำหาด น้ำหาดครับผม เฮ้ย ถึงแล้วครับถึงแล้ว แล้ว ถึงแล้วครับถึงแล้ว บ้านทีมงานแล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่บ้านของอาหล่องแล้วนะครับบ้านดอยดำครับผม ดอยดำตอนนี้เราจะทำเมนูกับเป็นเนื้อวัวครับผมนี่ เนื้อวัวเดี๋ยวเราจะซ่าเนื้อวัวครับซ่ากินวัว นะครับ บรรยากาศสุดยอดนะผมที่นี่มาถึงมืดแล้วเนาะ วันนี้พอดีวันนี้ผมประชุมนะครับเลยมาถึงจ้าไปหน่อย โอเคนี่เนื้อวัวเนื้อวัว ติดตามครับผม เอากับแก้มไปก่อนนะครับอันนี้ต้มไก่ครับผม มันเหมาะมันเหมาะ ต้มไก่ไก่บ้านครับผมไก่เมือง เหมาะขนาด
แล้วพี่นี่โควิดถึงหรือยังฮะ ว่าโควิดอ่ะ
เป็นไก่ พันธุ์ผสมนะผม
อ๋อ ก็เป็นสักคนด้วยเนาะ
เรามาคุยกันเรื่องต่อตัวแล้วก็
ที่อะไร
พอดีทาง
ที่เด็ดแล้วก็เอามาดีที่เนี่ยใบมันเดออกมาอย่างนี้เลยใจนี่มันไม่ดีนะ
อาลองทีมงานเพิ่น เอา วัวเพิ่นตายครับผมเขาก็เลยมาได้กินวัวจับพอดีเลยนะครับวันนี้ แล้วก็เตรียมเมนูเตรียมอย่างไว้รอเขาครับผม โชคดีมากๆสุดยอดครับผมไผ่มาดอยดำนี่ต้องมาบ้านอาลอง ครับผม สุดยอด ขาน้อยขาน้อยขาน้อยกฤษณะ มากับน้องสองคนผมมาอู้เรื่องต่อกันนะครับเพราะว่าปีนี้อาลองเปิ้ลมาได้ต่อปลาครับผมเปิ้ลมาได้ต่อปลาผมก็เลยว่าผมขึ้นมาเอาที่เนี่ยไปเลี้ยง หลายปีแล้วนะครับเอาจากตรงนี้ไป มันก็เริ่มจะบ่ค่อยมีเนาะทั้งข้างบนนี้ก็เลยมาอู้กันว่าปีหน้า ต่อที่ผมเพาะได้นะครับต่อที่ผมเพาะ คือผมจะเอาขึ้นมาเลี้ยงที่นี่นะครับที่นี่สถานที่ดีกว่าอย่างคือเป็นป่าของเปิ้ลโดยตรงเลยนะครับของเขาโดยตรงเลยนะครับ คือมันจะอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็ดีกว่าเราเลี้ยงไว้ที่นี่นะครับ ก็รอติดตามว่าปีหน้าผมจะเอาขึ้นมากี่หลุมนะครับผมสำหรับต่อเลี้ยงต่อเพาะนางพญาเองนะครับ ที่นี่ถือว่าน้อยแล้วนะครับเมื่อก่อนที่นี่เยอะมากนะครับผม
โอ้เยอะกันก่อนนี้
เมื่อก่อนนี่เยอะมาก
เยอะ
ครับ
ก่อนนี้โอ้ปีหนึ่งนี่ผมนี่
นี่นะครับอันนี้นี่เป็นเจ้าพ่อต่อที่นี่นะครับผมนี่
ปีหนึ่งนี่ผมนี่ได้ที่ ลงที่ปลายปุ๊บ
ได้10-20หลุมนะครับ
แต่ ผมมาได้แล้ว2 ปีแล้วนะว่ามันมีอะ
2 ปีมานี่ถือว่าน้อยนะเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่า <laughs> ผมย้ายจากที่นี่ไปที่นู่น ด้วยหรือเปล่าแล้วก็ด้วยสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับก็คือ อะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็ปีนี้ผมเอาขึ้นมาแน่นอนนะผมเอาไว้ที่นี่แน่นอนเพราะว่าจะได้เอาขึ้นมาแพร่พันธุ์ที่นี่คืน เพราะส่วนหนึ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผมก็เอาจากตรงนี้ไปนะครับ
พี่ใส่นี่บ่
เออนี่ค่ะใช่นี่ค่ะ
เดี๋ยวเรากินอะไรกันเรียบร้อยแล้วนั่งคุยกันธุระอะไรกัน
นี่ค่ะ ยัง แต่อันนี้นี่
เสร็จก็จะเดินทางกลับครับผม
มาเยอะนะ
เดี๋ยวจะซาจีนผมซาจีนงัว
เรามาเยอะก่อนเนาะ
นี่
นี่คือที่ เก็บ
ซาจีนงัวจีนงัวอันนี้มีต้มไก่เลยนะครับนี่
พี่เล่าอย่างนี้
ต้มไก่ มีต้มไก่ด้วยนะครับ โอเคติดตามครับผม เอาแล้วครับพ่อครัว บ้านดอย เราจะแซ่จินงัวครับผม ต้มไก่เนี่ยอร่อยขนาดสุดยอด
อันนี้ มาหามาเอลเลย
เอาแล้วครับซาเด็กซาเด็ก โอ้ ถ้าพูดถึงลาไม่จิ้นวัวเนี่ยลำหรือจิ้นควายก่อน จิ้นวัวนี่ลำเหมือนควายเนาะเพราะแบบจิ้นมันจะหวานเนาะจิ้นวัว
เดือนหน้านี่ผู้ช่วยสนิท ลาออกจากที่นี่ จะเป็นนู่น เป็นไปสมัครผู้หลวง
กดกฤษณะกด ละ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 มันเหมาะเนอะ
เรื่องนี้มาเอาได้เนาะใส่เนาะ
ครับใช่อะ
เกิดมาแล้วครับ ครับเอาผมต้องเอาขว้างเนอะ
บอกเขา
เอาใส่ลาบอ่ะถ้าใส่ลาบในเปิ้งอยู่
ครับ
อ๋อเอาที่ไปเหรอ
ครับ
นี่นะ
ครับ
ใส่ถุง
ใส่ด้วยนะ
อัลลาลาลา
อันนี้ของมันจัง
ซาซาเด็กซาเด็ก
เออเป็นยัง
เฮ้ยเล่น
อัลลาลาลา ต้องมีแก้มีค่าเจือให้หน่อยนะครับนี่
มา มารอบก่อน ก็ได้กินต้มเนาะ แล้วนี่ก็ได้กินซ่า
อีกะเหมาะ
ถ้ามีใส่ดีหน่อยนี่เนาะ
ครับ <laughs> สุดยอดสุดยอด
อ๋อเนี่ย สวัสดีฮัลโหลเลย
ถ้ากินแล้วมีกำลังนะ มีแฮงมีกำลัง
เอาละ วันเริ่มละ
นะเขาว่าอย่างเงี้ย แต่เขาบอก เขาว่าอย่างเงี้ยน่ะ
อืม
เมียสวัสดีเนี่ยนี่
โอเคเดี๋ยวเขาพูดธุระเสร็จเรียบร้อยนะครับเรื่องของต่อการเลี้ยงต่อนะครับ
เนี่ย
เออเออเออ
อูเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาจะเดินทางกลับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้อง
เรื่องใส่ไก่ดำใส่อย่างครับ
เออเขา
อืม
ไป
ต้มได้ไก่นะ
ขึ้นเวรอยู่เวรต่อนะครับผม
น่ะ
อันนี้
ไม่ใช่อยู่เวรต่อ
เวลาไม่ดีเกิดลูกแล้วก็
หมายความว่าไปขึ้นเวร ไปทำงานปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับผม
มันมีนั่นนู่นเนาะ
ครับ
เอาให้ลูกกินเนาะ
อยู่เดี๋ยวเกินก็
มันมีนั่น
อืม
ไม่ได้นะครับผมมาคุยธุระเสร็จว่าเรื่องของต่อจะมาเลี้ยงกันอย่างใดอย่างใด
เนาะชอบแกใส่ ที่ไก่อ่ะ
ครับ
เออน่ะ
มีนั่นนู่นเยอะขนาดว่า
ก็อู้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
ครับ
น่ะน่ะ
เนี่ยไปกินกันแล้วพอใจกินแล้วมีแฮงว่ะ
ก็ทานข้าวทานอย่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วผม
เขาว่าอย่างเงี้ย
ครับ
ดอลลาร์
คลิปนี้ไว้แต่
ยาสู้
ก็ได้
เพียงเท่านี้
กำลังว่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
<laughs> ดอลลาร์ก็ได้ว่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและ
แต่ผมนี่ บอกว่าบอก
ทีมงานนักล่าต่อหลุมครับผม
ยาสู้กำลังกินแล้วได้ลูกประใจว่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เขาก็เลยไปกินได้เปิ้ลอ่ะ
เอาละระหว่างทาง ขากลับ เจอพี่น้องวัวขวางทางอยู่นะครับ <laughs> โอ้มีวัวน้อยด้วย มีควายด้วย ขี้เปอะขี้เปอะ โอ้ยโอ้ย เบรกก็ไม่ทัน <laughs> ระหว่างทางเราก็เจอแบบนี้นะครับ โอ้ย หลบหน่อยลูกพี่หลบหน่อยโอ้ข้างหน้ายังมีอีกเยอะเลยนะครับ ข้างหน้ายังมีอีกหลายตัวเลยนะครับ โอ้ หลบหน่อยฮะหลบหน่อย วู้ฮู้ เย่เย่หลบหน่อยหลบหน่อยลูกพี่ ฮัลโหล